นักกอล์ฟถ้าขึ้นเหนือหาสนามตีกอล์ฟ ขอแนะนำสนามกอล์ฟกัซซันขุนตาน เป็นสนามที่สวยที่สุดในภาคเหนือ ในช่วงวันหยุดยาวของเดือนนี้ยังเหลืออีก 2 วัน และเดือนหน้าจะมีวันหยุดยาวอีก 4 วัน คือระหว่างวันที่ 10 ถึง 13 ธันวาคม 2563 เรียกว่าช่วงนี้รัฐบาลให้มีวันหยุดยาวติดต่อกันอย่างต่อเนื่อง นี่ยังไม่รวมกับหยุดช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในช่วงของวันหยุดยาวหรือจะหยุดวันไหนก็แล้วแต่ สำหรับบรรดานักกอล์ฟหรือว่าก๊วนกอล์ฟทั้งหลาย ที่ได้ขึ้นมาทางภาคเหนือ จะยังมองหาสนามเพื่อออกรอบกัน ขอแนะนำมาออกรอบกันที่นี่ กัซซันขุนตานกอล์ฟแอนด์รีสอร์ท อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน ขอบอกว่าสนามแห่งนี้สวยที่สุดในภาคเหนือ เรื่องของบรรยากาศด้วยแล้ว สนามแห่งนี้เป็นเลิศ กับการลงตัวของคำว่า ธรรมชาติที่สุด โดยเฉพาะในช่วงเช้าๆ สวยที่สุด อากาศบริสุทธิ์ ดีที่สุด ซึ่งทางคุณฟ้ากัซซัน พรหมพร เอี่ยมจิตเมตตา กรรมการผู้จัดการ บอกว่ามาแล้วไม่ผิดหวัง เพราะว่าสนามกอล์ฟกัซซันขุนตานแห่งนี้ คือสนามกอล์ฟที่นักกอล์ฟทั่วประเทศตามหา วลิศรา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน